ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ สี่ราศีนี้บอกลาความจน จับเงินล้านแรกในชีวิต ดวงดีบารมีมากล้น รับทรัพย์หลักล้าน จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่งชาวราศีธนูสำหรับชาวราศีธนูมีโอกาสได้ขยับฐานะจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีได้ เพราะรับทรัพย์จากหลากหลายทาง รายได้ในช่วงนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ หยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น หากวางแผนเก็บออมหรือลงทุนจะดีมาก จะได้ขยับฐานะที่ดีขึ้นในไม่ช้านี้ โดยเฉพาะช่วงนี้คุณได้สะสมแต้มบุญมามาก ยิ่งมีโอกาสลุ้นโชคลาภก้อนใหญ่เกินความคาดหมาย หากใครไม่เน้นการเสี่ยงโชค ก็จะมีโชคลาภจากการทำงานพอตัว อาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนสูงขึ้น โชคชะตาจะนำพาชีวิตของคุณมุ่งไปสู่ทิศทางทางการรวย อันดับ2ชาวราศีตุลยิ่งขยันยิ่งรวยสำหรับราศีนี้ หากใครที่ค้าขายทำธุรกิจอยู่ จะมีรายได้ดีมากช่วงนี้ อะไรที่ลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้า จะเริ่มเห็นผลชัดเจน ทำให้มีรายได้หลั่งไหลเข้ากระเป๋าอย่างไม่ขาดสาย หากใครที่มีงานประจำอยู่ หรือทำอาชีพเสริม หรือมีธุรกิจเป็นของตนเองร่วม ก็จะมีโอกาสได้จับเงินก้อนโตเกินกว่าสิ่งที่คุณคาดหวัง หรือใครหวังโชคลาภก้อนใหญ่ แนะนำให้รีบสะสมผลบุญมากๆ ผลสัมฤทธิ์จะออกมาดีเยี่ยม มีโอกาสร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีใหม่ อันดับ 3 ชาวราศีสิงห์ เรียกได้ว่าหยิบจับสิ่งไหน หรือทำอาชีพใดก็ตาม ล้วนแต่ประสบความสำเร็จ มีโอกาสสูงมากที่จะร่ำรวย หากคนที่มีงานประจำและทำอาชีพเสริมเพิ่มเติม ก็จะมีโอกาสปัง หรือมีรายได้หลักแสนถึงหลักล้าน สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลย ในช่วงเดือนนี้ยังมีโชคลาภพอชื่นอกชื่นใจ จากการเสี่ยงโชค และจากการงาน คุณจะรับทรัพย์จากทุกทางจริงๆ หากเป็นสายบุญก็จะยิ่งดี เพราะมีโอกาสประสบความสำเร็จในทุกๆอย่าง ปราศจากอุปสรรคปัญหาต่างๆ ความรวยมาปรากฏอยู่ตรงหน้า สุดท้ายนี้ ชาวราศีมีน ขอแสดงความยินดีกับคุณเลย ดวงของคุณกำลังจะมีข่าวดีทางด้านการเงินในอีกไม่ช้า โดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงแห่งการกอบโกยเลยก็ว่าได้ หากใครทำงานประจำจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทน หรือมีรายได้ที่เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจ ส่วนใครที่มีอาชีพเสริม หรือทำการค้าการขาย จะมีธุรกิจเป็นของตนเอง เป็นคนที่ร่ำรวย มีเกณฑ์ได้กำไรงอกงาม เกินความคาดหมาย ทั้งนี้ยังมีความเป็นไปได้ ที่คุณจะได้ขยายกิจการ และมีความเติบโตขึ้นทันที ชีวิตจะก้าวหน้า มีโอกาสรับทรัพย์หนัก ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ